เคล็ดลับการเรียกเงินจากการทำธุรกิจนวดหน้า การสร้างเงินล้านจากการนวดหน้าไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจนวดหน้ามาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มใน สิบห้า วันแรกท่านสามารถสร้างรายรับได้หลักแสนจากการนวดหน้า แต่มันเป็นหลักแสนที่เดี๋ยวหลักแสน เดี๋ยวหลักหมื่น เดี๋ยวหลักแสนหลักหมื่น อยู่อย่างเงี้ยสามปีเต็มๆค่ะ จนมองว่าเฮ้ยธุรกิจนวดหน้าเนี่ยมันใช่ธุรกิจที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราจริงหรือเปล่า มันจะเป็นธุรกิจที่เราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูตัวเองให้อยู่ดีกินดีได้หรือเปล่า วันนั้นเกิดความท้อแท้สิ้นหวังรู้สึกว่า ไม่อยากไปต่อ แต่ก็คิดในใจว่าเฮ้ยสู้มาถึงสามปีแล้วนะ เราขาดอะไรวะ วันนั้นน่ะมันเลยทำให้ทันรู้ว่าการที่เราเก่งนวดหน้าอย่างเดียวทำนวดหน้าเป็นอย่างเดียว มันรวยไม่ได้ มันต้องขายให้เป็นทำการตลาดให้เป็น พอทันรู้แบบนี้นะคะ ทันก็เลยไปเรียนรู้วิธีการการทำการตลาด การตลาดที่ดีที่สุดก็คือการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ เพราะว่าต้นทุนมันน้อยมาก เปิดสื่อออนไลน์ไม่ต้องใช้เงินเลย เอาความรู้ทุกอย่างที่ตัวเองมีออกมาอยู่หน้ากล้องค่ะ ออกมาให้ความรู้อยู่หน้ากล้องค่ะ ตอนนั้นนะคะ ไม่มีกล้อง ไม่มีปัญญาซื้อ ก็ใช้แค่มือถือ ไอโฟน สี่ ไฟก็ไม่มีค่ะ ใช้ไฟจากธรรมชาติเลย ใช้แสงจากธรรมชาติเลย แล้วก็ตัดต่อในคลิปนะคะ ในคลิปแค่มือถือเท่านั้น ทันทำแบบนี้ ตื่นเช้ามาเขียนว่าเราเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรก็จะดูก่อนว่าเรามีปัญหาอะไรบนใบหน้าบ้าง เฮ้ย มีปัญหาเรื่องร่องแก้ม มีปัญหาเรื่องร่องน้ำหมาก มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตา มีปัญหาเรื่องหนังตาตก เอามาเขียน วันละเรื่อง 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 ทำคลิปไปวันละเรื่อง และทันก็ทำอย่างนี้ไป พอมีคอมเมนต์มานะคะ เออ มีปัญหาเรื่องนี้ ทันก็ทำเพิ่มไปค่ะ ปรากฏว่าเพื่อนๆคะ สามเดือนเท่านั้นจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ สามารถทำให้ทันสร้างรายรับได้ต่อเดือนหลักล้านค่ะฟังไม่ผิดค่ะ สร้างรายรับได้หลักล้านต่อเดือน เพราะในคลิปวิดีโอมันไม่ได้ทำให้คนเนี่ยรู้จักทันแค่ในกรุงเทพ ไม่ได้รู้จักทันแค่ในประเทศไทย แต่ทำให้คนเนี่ยรู้จักทันทั่วโลก ฟังไม่ผิดค่ะ รู้จักทันทั่วโลก เพราะคนทั่วโลกเขาเล่นออนไลน์กันหมด มันก็เลยทำให้ทันนะคะ ได้รับเงินจากทุกสกุลเงินทั่วโลกเข้ามาอยู่ เปลี่ยนชีวิตทันได้ จากการที่ทันไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเอง และลงมือทำมันทุกวันค่ะ วันนี้นะคะทันอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำธุรกิจความงาม ที่อยากจะ
ฟังไม่ผิดค่ะรู้
ร่ำรวยอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากที่จะประสบความสำเร็จ ไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูก ทันเปิดคอร์สสอนแล้วนะคะ วันนี้ให้คุณมาเรียนรู้เคล็ดลับเลย วิธีการพูดหน้ากล้องต้องพูดอย่างไร ต้องเตรียมเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ และวันที่สองเลยก็มาเรียนรู้การตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำจริงฝึกจริงสอนแล้วนะคะ
ปฏิบัติจริงค่ะ
เราจะอยู่กันแบบสองวันเต็มๆนะคะ เรียนที่ นาคนิวาสซอยเก้าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละค่ะตอนนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นการเปิดคลาสเรียนคลาสแรกนะคะครั้งแรกเลยธัญจะถ่ายทอดทุกเคล็ดลับที่ธัญทำแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการพูดหน้ากล้องการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนใจใครอยากเปลี่ยนชีวิตอยากทำธุรกิจให้ดีขึ้นอยากเรียนรู้เทคนิคมาเรียนได้เลยให้ราคาพิเศษสุดๆเพียงสิบท่านเท่านั้นในราคา หกพันเก้าร้อย บาทฮะอะไรนะ หกพันเก้าร้อย บาทฟังไม่ผิดค่ะใช่ หกพันเก้าร้อย บาทแต่เพียงสิบท่านเท่านั้นนะคะสิบท่านเท่านั้นท่านไหนสนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจและสมัครโอนด่วนเลยค่ะและเดี๋ยวมาเจอกันนะคะในคลิปเรียนค่ะอยากสวยอยากรวยเร็วๆก็ต้องฝึกตัวเองให้เป็นให้เก่งเร็วๆค่ะเรียนรู้จากคนสำเร็จสำเร็จเร็วที่สุดเพราะธัญก็ทำมาแล้วค่ะ ก็ไปเรียนรู้การทำออนไลน์ต้องทำไงหนึ่งคือการตัดต่อคลิปวิดีโอสองคือเทคนิควิธีการ พูดหน้ากล้องต้องพูดอย่างไรนะคะท่านก็เริ่มเลยค่ะ ไปเรียนรู้เคล็ดลับวิธีการพูดหน้ากล้องกับท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ เป็นคอร์สแบบ วี ไอ พี พูดบอกเลยนะว่ากวาดเงินทุกบาททุกสตางค์ในกระเป๋าที่มีเนี่ยไปเรียนเลย แล้วก็มั่นใจด้วยว่าไปเรียนแล้วจะได้ความรู้กลับมา พอท่านไปเรียนแล้วนะคะท่านไปเรียนรู้วิธีการพูดหน้ากล้อง เคล็ดลับวิธีการพูดยังไง ดึงดูดให้คนสนใจแบบไหนได้อย่างไร พอเรียนเสร็จปุ๊บเอามาลงมือทำค่ะ เฮ้ย เราตัดต่อวิดีโอไม่เป็น ไปเรียนรู้วิธีการตัดต่อวิดีโอค่ะ กับท่านอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะ ท่านก็เอามาทำค่ะ ความรู้จากการนวดหน้า ท่านเรียนรู้จากท่านอาจารย์สมคิดระหว่างกูล เรียนรู้เรื่องการบริหาร เรียนรู้จากอาจารย์สมคิดระหว่างกูล เรียนรู้วิธีการพูดหน้ากล้อง เรียนรู้กับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี เรียนรู้การตัดต่อคลิปวิดีโอกับอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube